ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม ไร้สังกัดดังซึ้งฮะ คลิปนี้ทำมาชมนะครับ ในการทำนาหรือว่าหว่านนะครับ หว่านข้าวนะครับ ตอนนี้ได้โอกาสแล้วครับ หว่านข้าวนะครับ นี่ฮะ วิธีการของรถไถตรงมุมนะครับ ลงปั่นครับ คันหนึ่งหว่านตมนู่นนะ มีปลาด้วยนะ ตรงนี้ก็คันนี้หว่าน ปั่นด้านบนครับ นะครับ ไปแล้วครับ โอ้ ข้าวหมดแล้วหรือเปล่าครับ น่าจะข้าวหมดไปแล้วนะครับ โอ้ มีลูกพี่ <laughs> นี่ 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 นี่เลย <laughs> เอ๊ะ <laughs> นี่เลยนี่ นะ ออกจากต้นไม้นั่นแหละ เต้น เต้น เอ๊ะ <laughs> แตนออกจากต้นไม้ครับพี่น้อง ต้องถอยครับ ตัวนั้นปั่นตมครับพี่น้อง คันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ข้าวหมดแล้วนะ ต้องมาเติมข้าวก่อน นี่วันนี้ก็น่าจะไปทำงานสายแล้วครับ โอ้ คันนู้นก็วนใหญ่เลยครับพี่น้อง วนใหญ่เลย เออ มันก็แข็งอยู่นะครับ แข็งอยู่ รถไถนี่ลงวิ่งสบายๆ ครับ นี่ก็หมดไปแล้วครับ เอ้ย แป๊บเดียวฮะ หมดหนึ่งนะครับ นี่ก็มานั่ง แล้วก็เทแบบนี้เลย ง่ายๆ ครับ ไปลองดูสิ มีไหม มีปลาอยู่นะ วิธีการ นี่ฮะ ง่ายๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวลุยตมนะครับ เป็นยังไงบ้าง ตัวคันลุยตมฮะ แต่ว่าตัวด้านบนก็มีปลาเหมือนกันนะครับ สายเบ็ด สายเบ็ดนะฮะ <laughs> เฮ้ย มีปลานะ ตัวใหญ่ด้วย จะถูกให้ไหมนะครับ โอ้ ปลาโดดครับ นี่ฮะ อึบ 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 เอ้ย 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 รอดไหม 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 เอ้ย เกือบไปแล้ว แม่ ดีนะเนี่ย คนขับเนี่ยมือไวนะ จะต้องอยู่กับการคอนโทรลพวงมาลัย คอนโทรลมือที่จะตีดินด้วยนะครับ มันเป็นพื้นที่ตรง ตรงไหนที่มันขังน้ำนานมันก็ยุบยุบตัวลงนะครับ เขาบอกว่าได้ประมาณ 2 วันหรือว่า 2 คืนนะครับ ให้มาเปิดน้ำออก เราจะได้ต้องสูบน้ำออกนะ เพราะว่าจะเปิดไปทางไหน <laughs> ไม่มีที่เปิด เพราะว่างานตรงนี้มันต่ำนะครับ มันต่ำ มันไม่มีน้ำทางไปแล้วนะครับ อ้าว นี่ครับ แปลงนี้จะเป็นข้าวพันธุ์นะครับ ข้าวพันธุ์สีดำ หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าข้าวกำนะครับ ข้าวกำสองแปลงนะครับ สองแปลงนี้ ข้าวกำสองแปลง <laughs> นี่ครับ คนเดินหว่านก็สบายๆ ครับ งานนั้นน่าจะเสร็จแล้วแหละนะครับ ก็ลุยอีกต่อไปครับ ไม่เจอปลาเลย รู้ไปอยู่ไหนฮะ เมื่อเช้านี่เห็นขึ้นตัวหนึ่งนะฮะ ตัวใหญ่อยู่นะครับ แหม ลุยน้ำสบายๆ ครับพี่น้อง ดินอ่อนๆ แบบนี้ครับ แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะ นางานนี้นะ เพราะว่ามันเป็นนาลอกนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งครับ เอา ขึ้นแล้วครับ ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วครับ อ่ะ แดดมันร้อนนะพี่น้อง เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ย ตีโค้งแรงนะครับ อ่ะ คนละงานไปเลยครับพี่น้อง จับคู่กันไปครับ โอ้โห ช่วงจังหวะตีโค้งแรงครับ เพราะว่าผ่อนไม่ได้ครับช่วงนี้ โอ้ มันติด แต่ไม่น่าติดครับตรงนี้ครับ เพราะว่าดินมันแข็งอยู่ แต่ว่าตีโรตารี่นี่จะเปลืองน้ำมันกว่าไถครับ เพราะว่ามันหนักกว่าไถมากนะครับ อันนี้สำหรับเราที่เคยใช้รถมานะครับ การตีโรตารี่เนี่ยเปลืองน้ำมันนะครับ เปลืองน้ำมันมากเลยแหละนะครับ มากกว่าการไถหนึ่งเท่านะครับ เท่ากับเกือบหนึ่งเท่านะ มาประมาณนี้นะครับ ประมาณเฉยๆ ครับผมนะฮะ ถ้าใครที่เคยใช้นะครับ ก็ควรที่จะรู้ครับนะฮะ เพราะว่าเสียงรถเนี่ยนะครับ จากไถเนี่ยเสียงไม่ได้เหมือน มันไม่อืดเหมือนการหว่านนะ การตีโรตารี่นะ การไถอะนะครับ โอ้ อุ้ย ต้องรีบครับตรงนี้ เห็นไหมครับ เสียงนี่มันยุบลงยุบลงเลยนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ